สวัสดีค่ะ วันนี้เอกสุราษฎร์ก็มีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำให้กับพี่ๆที่ทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าแรงสูงนะคะ ก็คือที่ปล่อยโลนสายไฟขนาดใหญ่นะคะ รูปแบบก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้กำลังผลิตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ จัดเก็บง่ายประกอบหน้างานได้ ถอดประกอบได้หมดเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้ถอดประกอบได้หมดเลย ไม่เปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปถามพี่ช่างกันนะคะว่า มันใช้งานยังไงประกอบตรงไหนนะคะตัวนี้ประกอบตรงไหนคะพี่ช่างตัวนี้
ตัวนี้ครับ
ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้คือถอดแล้วก็ประกอบได้หน้างานนะคะ
ถอดได้
ใส่น็อต2ตัว เราใช้เหล็กหนา ทั้งหมดนะคะ ตัวนี้
สลิง ครับ ในข้างบน
ตัวนี้เราจะใช้เหล็กหนาทั้งหมดนะคะ แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในตัวนี้ให้อีกครั้งหนึ่งในตอนที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าก็สนใจสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ราคาไม่แรงจับต้องได้นะคะ ตัวนี้โทรสอบถามก็ได้ค่ะ เบอร์ตามหน้าเพจเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกระเช้าสินค้า ที่ขายดีสำหรับร้านเราเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันนี้ก็คือกระเช้าปลายบูมนะคะกำลังประกอบนะคะ อันนี้ก็คือสเปคเหมือนเดิม เมตรคูณเมตรสูงเมตร10นะคะตัวนี้ แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตัวนี้ความพิเศษของเขาก็คือ พิเศษนิดนึงมีประตูให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ มีประตูแบบนี้ให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะสั่งทำแบบมีประตูก็ได้นะคะ อันนี้สามารถ สั่งเพิ่มได้นะคะ แล้วก็มีสินค้าอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าอะไร <laughs> อันนี้ที่ยกแผ่นพื้นเนาะ อุ้ยหนักมาก อันนี้คือตัวยกแผ่นพื้นของเรานะคะ ก็เหมือนเคยได้ลงไปแล้วนะคะว่ายกได้สูงสุด6แผ่นไม่จำกัดขนาดความสั้นความยาวนะคะ สามารถยก 2-3 แผ่นก็ได้ค่ะ มาพร้อมโซ่แรงดึงแล้วก็ตะขอเหล็กเพลานะคะ3หุนอันนี้มาพร้อมกับเหล็กหนานะคะ เหล็กหนามากแข็งแรงมากค่ะ ราคาจับต้องได้ตอนนี้ก็บอกราคาได้เลยก็ 2,900 บาทพร้อมรับหน้าร้านนะคะ อันนี้สนใจสั่งสินค้าตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ